แต่ว่าจะมีฟันคุดเนาะสี่ซี่แนวฟันคุดเนาะสี่ซี่แนว
ฟันคุดสี่ซี่
ใช่สี่ซี่
โอ้
ลักษณะของความผิดปกติของนนนี่เรื่องของคางหรือขากรรไกรเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้
ก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องผ่าตัดขากรรไกร
ผ่าตัดผ่าตัดขากรรไกร
ใช่
โอ้
Nonny dot com.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง nonny.com มันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่หน้านี่เลย AG Dental Plus Clinic นั่นเองนะคะ ซึ่งทุกคนเห็นนี่ไหม ก็คือฟันนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาหาหมอฟันกันนะคะ เนื่องจากที่แบบเราไม่ได้ตรวจฟันมาเป็นเวลา สอง ปีแล้วนะคะ แล้วก็แบบมีเพื่อนๆหลายๆคนถามมาเยอะมากเลยว่าแบบจัดฟันเมื่อไหร่จะจัดฟันไหมอะไรแบบนี้ อันนี้คือเราก็ต้องตอบไม่ได้นะคะ เราก็จะต้องไปถามคุณหมอด้วยเนาะเพราะว่าครั้งล่าสุดที่มาคือฟันกรามซี่ในสุดนะคะ ยังขึ้นไม่เต็มแต่ตอนนี้ก็ต้องมาดูกันว่าขึ้นเต็มแล้วหรือยัง แล้วก็จะต้องจัดฟันไหมหรือว่ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับช่องปากไหมนะคะ แล้วก็จะเข้าไปตรวจฟันกันด้วยนะคะ เป็นคลิปที่แบบทุกคนน่าจะแบบรอคอยเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะตื่นเต้นอะ กลัวฟันผุ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปกันนะคะอุ้ยน่ารักมากเลยแล้วก็คลินิกนี้เพิ่งตกแต่งใหม่ด้วยนะคะ คือแบบลายสวยมากเป็นลายหินอ่อน โอ้ ทุกคน คือตกแต่งสวยมากๆเลยนะคะเอ่อนัดตรวจฟันค่ะอืม นี่ก็จะเป็นกรอกประวัติผู้ป่วยใหม่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอคิวอยู่นะคะ ก็ตื่นเต้นมากเลยนะว่าฟันจะผุไหม เพราะว่ามาตรวจครั้งล่าสุดคือฟันกรามนะคะ ยังขึ้นไม่เต็มก็เลยแบบว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องจัดฟันหรือไม่จัดฟันนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบฟันเราแบบเหยินออกมานิดนึงนะอย่างเงี้ย แล้วพอเวลายิงฟันนะคะ มันเหมือนแบบฟันล่างถอยลงไปเยอะเกินไปนะคะ แบบฟันบนจะมิดฟันล่างอยู่แล้วอะดูดิแทบไม่เห็นฟันล่างแล้วนะคะ ก็เป็นฟันกระต่ายเนาะใช่ไหม ก็แล้วแม่ก็บอกว่าฟันเหลืองด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าเราฟันไม่เหลืองนะมันก็แบบปกติวะใช่ไหม <laughs> นั่นแหละก็จะมาดูกันนะคะว่าจะได้จัดไหมเพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนจัดกันเยอะมากก็อยากจัดบ้างแบบใส่ยางสีชมพูอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ แต่ว่าไม่ถอนฟันนะกลัว <laughs> ระหว่างรอเราก็จะมารีวิวคลินิกกันนะคะ ทุกคนคือแบบใหญ่มากนี่แล้วด้านบนเป็นไฟด้วยนะคะ คือแบบว่าสวยมากๆเลยอะแล้วก็พื้นเป็นหินอ่อนด้วยนี่ ชอบ <laughs> ก็รอวนไปนะคะ ตื่นเต้นอะ จะได้จัดฟันไหม ถึงคิวเราแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ
ในทวีเซ็นทรัลค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับ อยากจัดฟันเหรอครับ
ใช่ค่ะอยากมาปรึกษาว่าแบบควรจัดดีไหมคะ
อ๋อโอเคก็ แนะนำตัวก่อนคุณหมอชื่อคุณหมอปิงนะครับก็คุณหมอปิงพลกรบูรณะประเสริฐสุขเนาะก็เป็นคุณหมอที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการจัดฟันนะครับไม่ชอบฟันของตัวเองตรงไหนเอ่ย
ค่ะ คิดว่าเหมือนแบบว่าฟันบนเหยินไปนิดนึงอะค่ะ
อืมโอเคนะครับรู้สึกว่าฟันบนเหยินไปนิดนึงโอเคแล้วมีตำแหน่งอื่นไหมครับที่อยากจะแก้ไขอีก
ใช่ ค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนมันบังมิดฟันล่างอะค่ะ
อืมโอเคแล้วเรื่องของการเคี้ยวอาหารล่ะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ก็ปกติค่ะ
ดีเนาะงั้นเดี๋ยวอันดับแรกคุณหมอขอลองตรวจดูหน่อยนะครับ
ได้ค่ะอุ๊ยตื่นเต้น
คุณหมอขอคุมหน้าดูหน่อยนะครับ
ขออนุญาตปิดตานิดนึงนะคะ
อ่ะอ้าปากเลยนะครับ โอเคลักษณะของฟันบนก็จะรู้สึกว่ามีฟันบนที่ค่อนข้างที่จะแคบนะครับขากรรไกรบนแคบแล้วก็ข้างล่างก็จะแคบด้วยเหมือนกันอ่าโอเคฟันล่างก็จะมีห่างหน่อยใช่ไหมฟันทางด้านหน้าโอเคลองกัดฟันสิครับอืมแล้วที่สำคัญเออคุณหมอเจอแล้วว่าฟันล่างเนี่ยเหมือนกัดโดนฟันบนเนาะกัดโดนฟันบนแล้วก็เหมือนจะโดนเหงือกด้วยฟันกรามข้างหลังก็สบไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่เนาะแต่ว่าโชคดีที่ว่าเคี้ยวอาหารได้ปกติดีเนาะมองมาทางคุณหมอนะอันดับแรกลองยิ้มสิครับอ่ะยิ้มแบบสวย <laughs> อย่างนั้นเลยถูกต้องโอเคอ่ะกัดฟันครับหันหน้าไปด้านนู้นนะทีนี้ลองเอาฟันล่างยื่นมาทางด้านหน้าใช่ใช่ใช่ปิดปากเบาๆฟันครับดูเหมือนคางจะเล็กนิดนึงเนาะคางเล็กนิดนึงอ้าปากครับหุบปากครับอ้าปากครับหุบปากครับตรงนี้ไหมในเบื้องต้นที่เราตรวจเจอก็คือว่าลักษณะของฟันก็จะมีความผิดปกติอย่างที่ว่าคือว่าฟันบนเนี่ยมันจะยื่นมากกว่าฟันล่างแต่คุณหมอสันนิษฐานว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากขากรรไกรล่างที่มันผิดปกติหรือมันเล็กกว่าปกตินั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
อืมก็เดี๋ยวลำดับต่อไปเนี่ยคุณหมอจะอาจจะขอไปเอ็กซเรย์นิดนึง
ได้ค่ะ ตอนนี้เราก็มานั่งรออยู่หน้าห้องเอ็กซเรย์แล้วนะคะ ก็คุณหมอบอกว่าแบบเหมือนแบบคางเล็กใช่ไหมทำให้ฟันบนกับฟันล่างไม่สบกันนะคะ แล้วก็จะมาเอ็กซเรย์ดูอีกทีว่าต้องรักษายังไงนะคะตื่นเต้นเอ้ยแต่ว่าคุณหมอไม่ได้บอกถึงเรื่องฟันผุนะแสดงว่าฟันเราไม่น่าจะผุนะคะ <laughs> แล้วก็รอนะคะวนไปเลยจ้า
ด้านนี้นะคะ
ได้ค่ะ โอ้ทุกคนเครื่องใหญ่มาก นี่นะคะ ใส่ชุดป้องกันรังสีด้วยหนักมาก
มาด้านนี้เลยค่ะขยับ
ค่ะ
เครื่องลงให้ระดับคางนะ แล้วอันนี้คือตัวกัดที่จะเอาเอ็กซเรย์น้องอ้าปากแล้วก็กัดไว้โอเค
A few moments later.
ตอนนี้เราได้ผลเอ็กซเรย์ออกมาแล้วมาดูกันสิว่าเป็นยังไงบ้างนะอันดับแรกเลยก็ต้องบอกก่อนว่าโดยรวมสภาพฟันก็ดูโอเคดีนะครับแต่ว่าจะมีฟันคุดเนาะสี่ซี่เนี่ยฟันคุดเนาะสี่ซี่เนี่ย
ฟันคุดสี่ซี่
ใช่สี่ซี่
โอ้ แล้วต้องถอนไหมอะคะ
ก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็อาจจะติดตามไปก่อนได้ เดี๋ยวเราพอเราโตมากกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีว่าเขาจะขึ้นได้ไหมก็นนนี่จะเห็นว่าลักษณะของคางของนนนี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กเนาะค่อนข้างที่จะเล็กแล้วก็ลักษณะของฟันก็ค่อนข้างที่จะยื่นใช่ไหมครับเห็นได้ว่ามีความผิดปกติของคางที่เล็กจริงๆลักษณะของความผิดปกติของนนนี่เรื่องของคางหรือขากรรไกรไง
ค่ะ ค่ะ
ใช่
แต่ต้องแก้ยังไงคะถ้าเป็นแบบนี้
ส่วน ก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะต้องผ่าตัดขากรรไกร
ผ่าตัดผ่าตัดขากรรไกร
ใช่
อ๋อ
ล้อเล่นแต่ว่า
อ๋อตกใจหมด
แต่ว่าของนนนี่เป็นไม่มากโอเค
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นและก็นนนี่ก็รู้สึกว่าอยากจะแก้ไขเฉพาะในส่วนของฟันเป็นหลักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็อาจจะใช้วิธีในการจัดฟันเรียกว่าเป็นการจัดฟันแบบอำพรางความผิดปกติของขากรรไกร
ค่ะ
อืมฟังดูสบายใจขึ้นไหม
ค่ะไม่ต้องผ่าตัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
<laughs> โอเคค่ะ
คุณหมออยากจะถามทั้งนนนี่และคุณพ่ออีกทีหนึ่ง confirm ว่าอยากจะแก้ไขด้วยวิธีการแบบไหน
ฟันค่ะ
เอาแต่ฟันนะก็คือแก้ไขฟันเป็นหลักนะ
<laughs> ค่ะ
วันนี้อยากสวยกว่านี้ไหม
ครับ
<laughs>
<laughs>
เพราะเห็นดาราเขาก็ผ่าตั้งสามสี่ครั้ง
ไม่เอา
คุณหมอก็จะมีอุปกรณ์ให้นนนี่เลือกปกติแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสามอย่างเดี๋ยวนนนี่ไปไปเลือกว่าอยากได้อุปกรณ์แบบไหนแล้วเดี๋ยวคุณหมอมา ให้คำแนะนำอีกทีโอเคเนาะ
ได้ค่ะก็เมื่อกี้นะคะได้ไปดูผลเอ็กซเรย์มาแล้วก็สรุปว่าแบบคางเรานะคะแบบเล็กเกินไปใช่ไหมทำให้แบบว่าฟันล่างมันแบบว่าชนกับฟันบนนะคะทำให้แบบเกือบจะชนเหงือกอยู่แล้วทุกคนแล้วก็ฟันก็แบบเหยินนิดนึงนะคะทำให้เราก็ต้องจัดฟันนะคะ ดีใจ แล้วก็คุณหมอบอกว่ามีทั้งหมดสามแบบนะคะให้เลือกเลยแบบแรกก็จะเป็นแบบ bracket นะคะที่จะเป็นโลหะติดอยู่กับฟันนะคะแล้วเราก็สามารถแบบว่าเลือกสียางได้จะเป็นแบบยางครอบที่แบบเพื่อนๆใส่กันใช่ไหมอาจจะเห็นแบบคนใส่เยอะมากๆซึ่งเราก็ชอบแบบนี้นะคะเพราะแบบเออเห็นเขาใส่กันก็อยากใส่บ้างเนาะส่วนแบบที่สองนะคะก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับแบบแรกเนาะแต่ว่าจะเป็นแบบไร้ยางนะคะคือจะเป็นมีลวดอยู่ข้างในแทนนะคะซึ่งแบบนี้ก็จะช่วยลดแรงเสียดทานด้วยนะคะแล้วก็ดึงฟันได้แบบเบากว่าแบบแรกนะคะส่วนแบบที่สามก็จะเป็นแบบใสนะคะหรือว่า invisalign นั่นเองจะเป็นแบบไม่ต้องมีเหล็กอยู่กับฟันเลยนะคะเราสามารถถอดได้เลยแต่ว่าอันนี้ก็ต้องมีวินัยนะคะในการใส่ซึ่งอันนี้มันก็จะบังคับฟันไปทีละนิดนะคะแล้วก็เปลี่ยนไปแต่ละเดือนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็เราก็จะรู้ระยะเวลาในการจัดฟันเลยนะคะเพราะแบบคอมพิวเตอร์มันคำนวณมาให้หมดแล้วใช่นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะพ่อสรุปจะให้จัดแบบไหน
แบบใสไปเลยลูก
ทำไมอ่ะ
แล้วเกิดหนูต้องไปถ่ายงานแล้วมันไม่เขาไม่เอาเหล็กดัดฟันแล้วทำไงถอดก็ไม่ได้คราวนี้เสร็จเลยยกเลิกก็ไม่ได้ด้วย
หนูอยากเปลี่ยนสียาง
ก็เดี๋ยวสีทาแล้วกัน
<laughs> ไม่ใช่แหละแบบใสเหรอ โอเคแต่ว่ามันก็คิดว่าแรงเสียดทานน่าจะน้อยกว่าใช่ไหม
แต่ใส่แล้วมันนี่ด้วย
มันมองไม่เห็นแล้วก็คนอื่นก็จะไม่รู้ด้วยเวลาจัดฟัน
หนูดูแลไม่ไหวแล้วแบบนั้นเดี๋ยวกินอะไรมันจะติดฟันต้องคอยแปรง
ใช่ต้องแบบ พกแปรงสีฟันตลอด
ก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องเหมือนใคร เพื่อนเราแบบมีเหล็กเราไม่ต้องมีเหล็ก
โอเคเราจัดแบบใสก็สรุปนะคะพ่อบอกว่าให้จัดแบบใสนะคะแบบ invisalign เดี๋ยวเราก็ไปบอกหมอกันนะคะ
โอเคอันดับแรกเดี๋ยวคุณหมอถ่ายรูปก่อนอันนี้อาจจะ ปากนะครับ
นี่เราก็ได้แบบเทพิมพ์ปากมาแล้วนะคะทุกคนดูดิคือแบบว่าเห็นที่เขาพูดกันบอกว่าแบบเออมันจะแหยะมันจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็รู้สึกเฉยๆรู้สึกเหมือนแบบก้อนดินน้ำมัน <laughs> อยู่ในปากนะคะใช่แต่ว่ามันก็แป๊บเดียวนี่นะแบบนี้
One week later.
วันนี้ก็มาเคลียร์ช่องปากแล้วก็ขูดหินปูนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องนนนี่ฉันนั่งเลยค่ะ วันนี้ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
วันนี้ไม่กลัวแล้วเนาะ วันนี้คือการเคลียร์ช่องปากนะคะ คุณหมอปรึกษาจัดฟันไปหนึ่งครั้งแล้วนะคะ
ค่ะ
ดีหน่อยว่าของเราอะค่ะ การเคลียร์ช่องปากจะไม่เยอะมากนะคะ บางคนเนี่ยต้องทำเยอะมากเลยทั้งแบบว่าผ่าฟันคุดทั้งรักษารากฟันรักษาโรคเหงือกแต่ของเราเนี่ยถือว่าเป็นคนที่โอเคมากๆ
อืม
คนที่โอเคมากๆนะคะ
โอเคนะคะ
ก็คือวันนี้ของน้องนนนี่การเคลียร์ช่องปากก็จะเป็นการขูดหินปูนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวหมอต้องตรวจละเอียดของฟันผุอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม
แต่คาดว่าจะไม่มีคาดว่าจะไม่มี <laughs> เราต้องร่วมรุ้นไปด้วยกัน นั่งกินเลยค่ะ เริ่มงานได้เลย
เสียวฟัน <laughs> รู้สึกเสียวเสียว
A few moments later.
นี่เราก็เคลียร์ช่องปากเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสแกนฟันด้านบนเลยนะคะว่าเตรียมจัดแบบใสเนาะทุกคนโอ้ มีข้างบนเขาจัดสวยมาก มีที่ให้ถ่ายรูปด้วยนะตรงนี้ก็สามารถมายืนถ่ายรูปได้นะคะ นี่ด้านนี้ก็มีที่นั่งรอเต็มเลยก็เดี๋ยวจะมาสแกนฟันกันในห้องนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้ามากัน
พอดีมีน้ำลายเยอะนิดนึง ที่มีช่องว่างตรงนี้ทำยังไง เราก็อาจจะวางแผนในการที่จะลดฟันเหยินทางด้านหน้าด้วยได้เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ แล้วก็จะ ลองดูซิว่าจะลดฟันเหยิน ได้มากน้อยขนาดไหนใช่ไหมครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่าเขาก็ต้องทำการถอยฟันออกมาได้คร่าวๆใช่เพราะฉะนั้นเราก็คาดหวังว่าฟันก็น่าจะ
อืม
จากการสบฟันที่ผิดปกติทางเล็กๆอย่างนี้เราก็อาจจะต้องทำการค่อยๆโน้มฟันข้างหน้าเข้ามาหน่อยข้างล่างก็ ให้มันสบพอดีกันก็จะได้มาเจอกันฟันก็จะสวยขึ้น
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สรุปว่าเราก็ได้มาจัดฟันนะคะที่คลินิก AG Dental Plus นะคะ ก็วันแรกที่เรามาเนาะก็คือมาปรึกษานะคะ แล้วก็มาตรวจฟันด้วยนะคะ กับคุณหมอปิ้ง ส่วนวันที่สองนะคะเราก็มาขูดหินปูนนะคะคือฟลูออไรด์ใช่ไหมกับคุณหมอกิฟนะคะ ก็คุณหมอแบบใจดีมากๆเลยนะคะ อธิบายแบบละเอียดเข้าใจทุกขั้นตอนเลยนะคะ แล้วก็การทำฟันที่แบบไม่น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบมีปัญหานะคะ อยากรู้ว่าแบบควรจะจัดฟันไหมหรือว่าอยากรู้ว่าสุขภาพช่องปากของตัวเองเป็นยังไงนะคะ ก็สามารถมาตรวจแล้วก็ปรึกษากับคุณหมอได้ฟรีเลยนะคะ ก็อันนี้เรามาที่คลินิก AG Dental Plus นะคะ อยู่ที่ข้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะ หรือว่าจะเข้าไปดูรายละเอียดได้ใน Facebook Fanpage AG Dental Plus เลยนะคะ แล้วก็ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี หนึ่ง ใช่ไหมเราก็ต้องมี อี พี สอง อีกนะคะ แต่ว่าพิเศษสุดๆเลยสำหรับใครนะคะ ที่มีคำถามหรือว่าแบบมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดฟัน การทำฟันอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และเดี๋ยว อี พี สอง นะคะเราก็จะเอาคำถามรวบรวมคำถามที่แบบยอดฮิตนะคะ หรือว่าแบบคำถามที่มีคนสงสัยเนี่ยไปถามคุณหมอเลยนะคะ ให้คุณหมอตอบให้เลยเนาะเพราะฉะนั้นนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด อี พี สอง แล้ว อี พี สอง นะคะเราก็จะมาทำแผนการจัดฟันนะคะ แล้วก็มารับอุปกรณ์กันด้วยก็ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย